สวัสดีจ้า มากินข้าวแลงนำกันจ้า เมนูตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
สวัสดีครับผม มา ข้าวแลงข้าวแลง มื้อนี้มี ต้มยำปะทูต้มยำน้ำข้นครับต้มยำทะเลรวมครับ มีหมึกมีกุ้งครับ ส้มตำ
ไก่ทอด
ไก่ทอด ลูกชิ้นไส้กรอก ผัด ยังไง
กากหมู
ผัดถั่ว
เอาถั่วใส่กาก
แล้วก็มีตบท้ายด้วย ปังสังขยาครับ มาสุภูสุคน ซิมน้ำต้มยำมา ต้มยำนี่บ่ได้เฮ็ดครับมื้อนี้ แม่บ้าน ไปซื้อมา ซื้อเพิ่นมาแซ่บคือเก่า แซ่บมาก หมึก
แซ่บอยู่
แซ่บนะ คำโตๆครับ ตำส้มนะ โอ้ มา ตำส้ม แซ่บนัว ผัดถั่ว เป็นมืดๆบ่
มืดอยู่
มันมืดน้ำหยังวะ
เอาไปเปิดไฟข้างนอก
คือบ่ได้เปิดไฟหน้าบ้านบ่
ไม่
ต้มยำเพิ่นก็แซ่บอยู่ กุ้ง ได้กุ้งจักโตน
หลายๆอยู่มั้ง
นี่ไง
นี่เด้
กุ้ง 3-4 ตัว
ใช่
โล่ง
อากาศเย็นๆซดน้ำอุ่นๆ
บ่เย็นปานใดแล้ว ร้อน ไส้กรอกหมู เจ้านี่บ่
แม่น
แซ่บคือเก่า ว่านนี่คืออยากกินส้มตำจนว้าว่านนี่แล้วมันเดือกแล้ว 4-5 ทุ่มมั้ง
5 ทุ่มแล้ว
จะเผ็ดยัง ตำบักหุ่งบ่ ยำนี่คือบ่มีปูดองเนาะ
แม่น
บ่ได้บอกว่า
บอกแต่บ่มี
กุ้ง
โอ้ย
เหงื่อแตกสะ
เอ๊ะ นี่หยังอ่ะ อื้อหือ แซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บทั้งเผ็ดเลย
ว้า เหงื่อแตกเหงื่อแตกหน่อยเด้อบาดเนี่ย
เอาน้ำตาไหลพร้อม
เผ็ดส้มตำ กุ้ง
เผ็ดตัวนี้แล้วก็กินตัวนั้น
มาเจอต้มยำแบบเผ็ดฮ้อนบาดเนี่ย
แม่น มันก็เลยเฮ็ดให้ ฮ้องไห้เด้อ
เหงื่อแตกสะ ส้มตำกับเผ็ด
ต้มก็ฮ้อน
ขิงดองแซ่บ มันก็จะกรอบ
ขอชิมของหวานก่อนนะ แก้เผ็ด อันนี้เราเห็ดแซ่บอยู่นี่
มาดู แก้เผ็ดครับ นะ ปังสังขยา จิ้มใส่ได้หลาย
แก้เผ็ด
ยอด
น้ำแก้เผ็ด
ได้การ สุดยอด
ไอ้เนี่ย
นี่น้ำอ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับเมนูอาหารแลงกับข้าวเย็น หลากหลายเมนูครับ บ่ได้เฮ็ดเองแต่ก็แซ่บคือเก่าครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
เจอกันคลิปหน้าครับ
ขอตัวกินแก้เผ็ดก่อน